Full screen.
GAMERIG Present
สวัสดีครับไม่มีการสวัสดีไม่ได้เกมเมอร์นะครับผมอยู่กับผมอันนี้คนเดิมนะเกมเราชุกคือเกม Left 4 Dead นะฮะก็จุดๆนี้นะครับผม คนที่จะเป็นแขกอยู่การเล่นเกมนะฮะใน Left 4 Dead นะครับผม มีตามนี้ครับผม GibPuri นะฮะอยู่ฝั่งมนุษย์ครับผมก็เป็นอยู่กับฝั่ง พี่รันเปียวนะฮะรันเปียวกับคนหนึ่งอะไรที่คล้ายกับรันเปียวที่ใน Resident Evil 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 อะไรนะช่างแม่งครับผม เราก็กด C เพื่อจะพูดครับสวัสดีครับพี่รันเปียว ลองพูดกับเขาดู พี่รันเปียวอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ โอเคครับก็ตัวนี้ผมเป็น hunter นะฮะตอนนี้ผมจะเล็งพี่กิ๊กคนเดียวครับจุดๆนี้นะฮะ ก็อันนี้ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเล่นนะพี่กิ๊ฟชวนผมมา นี่ครับผมตั้ง ตาต้องลองพี่กิ๊ฟดูเลยพี่กิ๊ฟขอดาวหน่อย เอาเฮ้ยไม่ใช่พี่กิ๊ฟออกไปไกลๆตีกูออกไปออกไป ออกไปอ่ะโดนคีเบตฟาด หรือเปล่า โอ้ตื่นเต้นอ่ะ โอ้ย help me โอ้ยคีเบต โอ้ยตื่นเต้นมาก นะครับคือเป็นครั้งแรกผมได้กับคนดารานะฮะดาวเด่นดารานะฮะ โอ้โห ซึ่งปิงผมนี่ไม่ธรรมดานะครับผม200เนี่ย <laughs> ไปแล้วจบแล้วครับ เดี๋ยวก่อนจาก ขอดูพี่กิฟต์หน่อยพี่กิฟต์อยู่ไหนพี่กิฟต์จ๋า พี่กิฟต์ไอดอลผมเลยเนี่ยอยู่ไหนจ้าพี่กิฟต์ อยู่ไหนอะมาพี่กิฟต์หาย เย้เริ่มมาพี่กิฟต์เขาก็ซิมผชมมาไทยเลยฮะจุดนี้ โอเคแล้วก็เป็นคนมั่ง ซึ่งโหมดนี้นะครับ
ไม่นะโดนแก้แค้นแน่เลย
ชิมิมันโดนแน่นอนครับ
อย่านะลูก อย่ามาแกล้งหนูเลย
ผมเป็นเด็กตาดำๆน้อยๆผมเป็นเด็กดำน้อยๆฮะตัวดำๆเลยครับสงสารผมด้วยเหอะ
นี่ลูกจะได้ห้ามแกล้งนะเฮ้ย อย่าแกล้งผู้หญิงนะ
เฮ้ยสิ่งพี่ลานครับเป็นครั้งแรกผมเล่นกับพวกเขา
อย่าแกล้งกันเลย
สงสารเราหน่อยนะ เสียงอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นเสียง โอ้ยแหลกแหลกไอ้ มึงใครมึงเป็นใครมึงบอกขึ้นมา บูมเมอร์ นี่คือการเล่นสเต็ปเทพ โอเคครับ ตรงนี้นะฮะจุดนี้นะครับเราผมไปไกลเร็วแล้วฮะตอนนี้ นะฮะตอนนี้อาจจะไม่มีเสียงผมนะครับซึ่งตรงนี้ครับผม ไม่รู้ครับ ไม่รู้เป็นไงครับ ตอนนี้นะฮะผมขับตรงไปแล้วครับไปขวาแล้วครับ ตอนนี้ครับไปซ้ายแล้วครับ ตอนนี้ครับโหเจอซอมบี้ยิงแม่งก่อนตอนนี้ วิ สู้ไปก่อนนะ คอยสบกูทีหลัง ไปแล้ว โอ้โห ไปอยู่เร็วๆฮะ โอ้โห ตอนนี้ฮะก็เป็นระเบิดล่อชนิดหนึ่งนะฮะ Reloading นะฮะจุดนี้นะครับผมไปแล้วครับ ตอนนี้ครับผมเราทิ้งนางกับพี่อะไรวะ พี่เขาพี่เป็นมาสคอตผมสีส้มเอ้ยผมอะไรอะที่ตาสีแดงใส่แว่น โอเคครับผมโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิงยิงอุ้ย เย็ดรอด้วย ชนะ ปรับ เฮ้ๆแล้วก็ตามสุดเคยครับ สุดเกมของผมเอง เอาตัวรอด <laughs> โอเค โอเคครับหลังจากนี้นะฮะเราจะมาเล่นแบบ Powerful กันนะ
เฮ้ยไอ้เบสเบสเบสไม่ต้องช่วย
คุณนะฮะขอลาก่อนนะฮะเฮลเกสกเดย์นะครับ
เบสเบสเบสทำไมนายเป็นตัวอย่างเงี้ยเบส
อยู่ดีๆนะ <laughs> โอเค
เร็วเร็วอ่ะเร็ว
Let me patch you up.
โหดร้ายอ่ะรังแก คนแก่ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ครับมันเป็นชีวิตจิตใจครับ โอ้ สี boomer โอเคครับค้าง what the fuck ซึ่ง ตอนนี้นะฮะก็อ้าวเอาเลยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับตอนนี้นะฮะผมติดอันดับที่4ครับผมพี่โซลันนะฮะสำหรับทีมช่วยเพื่อนนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากครับผมอาจจะมี ไม่มีอะไรแบบมากมายนะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะคือแค่ไม่ค่อยสนุก หรือว่าอะไรนะฮะก็จริงจะมาเล่นแค่เล่นเกมโอเคมาแล้ว
อันนี้ออกจาก safe zone ก่อนมันถึงจะเพราะผมพวกผม โดนเฮ้ยไปกดเปิดไมค์ทำไมวะ
พี่โซลันครับคุณถืออะไรอยู่ครับ
ถือปืนค่ะ
ไอ้นี้อยู่ข้างหลังพี่อ่ะขอดิ ผมชอบโซล่า
ไหนอ่ะ
คีเบตอะ เอออันนั้นอะคีเบตเอามา
สวยใช่ป่ะสวย
เอ้ยเอาคีเบตมาเอาคีเบตมา
ได้นะอันไหนไหนเอาของหาของเปลี่ยนแบบ
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับรายการเทปกระทะเหล็กกันนะครับผม
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไปแล้วคีเบตผม
โอ้โหตอนนี้แย่งอะ
เหล็กพระเจ้าค่ะ เย้ค่ะกิฟปุรีได้แล้วเห อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเห็นแวบๆโอ้ย hunter เฮ้ยจ็อกกี้ จ็อกกี้ เฮ้ยลูกซองเหล็กเหรอ โอเค ผมรู้สึกว่าได้ยินเสียงพลังงานมาฮะพี่คณาช่วยลงไปให้แทนผมได้ไหมฮะ อ้าวพี่ลงไปเลย ขอบคุณครับพี่เป็นเหยื่อล่อนะฮะ
ขึ้นไป
เป็นไรคนแก่คุณเป็นไรลุงบิวเป็นไรว่างนอนนะครับโอ้
มีใกล้
my god โอ้ my god อะไรชิต
โอ้ยง่วงนอนโอ้ย ลุงง่วงนอนเหรอเลย
ง่วงนอนมันไปเตียงนอนนะได้หลับฝันดี นี่ฮะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย
นี่ใครวะ
หาคนแก่ตื่นนอนแล้วเอาอ้วกใครวะ
ซึ่งเมื่อกี้ ตัวใครวะ ซึ่ง
พี่กีบอ้วก
ต้อง
วิ แทงระวังแทงนะ โอ้ โอ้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 
เชฟ
พี่กีบ โอ้โหไปไหนลูกกลับมาลูกกลับมา โอ้ยอ้วก อ้วกปะทายครับแม่ จับเจออีกโอ้ Oh no help me ช่วยลูกด้วย ลูกไม่อยากตายตอนนี้ โอ้อาโม ประทานด้วยยา แคสเซอรอล
อย่าละเนี่ย
คนละอันครับคนละอันไม่ใช่ยาลาเนก้าจะเพิ่งคิดเลยครับพี่
ช่วยด้วย
เอ้ยไหนครับโอ้โหไปแล้วไม่รู้รีบไปช่วย พี่โซลันครับพี่โซลันครับช่วยตัวเองก่อนครับพี่โซลัน
หลัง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 
ขอ bandage หน่อยครับใครมี bandage มั่งไหมครับ โอ้แทงน้อง
แทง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 
แทงน้องสวัสดีครับแทงน้อง คุณน้องชื่ออะไรครับคุณแท่ง พี่ขอถามน้องได้ไหมครับคุณแท่งครับคุณชื่ออะไรครับ คุณแท่งครับคุณชื่ออะไรครับ มาช่วยอายหน่อยเร็ว มาช่วยหน่อย
ตายตาย
โอเคพี่ผมช่วยเอง พี่ลันเปียวพี่ลันเปียว
โอ้โหมาเป็นล้านเลยพี่ โอ้ my god
เบสกูล่อให้แล้ว
กองกำลังเรานะกองกำลังมันเทพครับผมมาร่วมมือแก๊งอาจจะอะนะ
ตีนแบบว่า
จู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 อ้าวเป็นไรพี่พี่เป็นไร เออพี่เป็นไรเมื่อกี้ครับพี่เป็นไรโอ้มุสาใจบุญมาช่วยพี่พี่เป็นไรพี่
ได้เวลาแขน
ในเวลาเอาคืน ได้เวลาแห่งนรก โอ้มันจะเป็นฉากที่ภาคภูมิใจนะผมตื่นเต้นที่มาเล่นกับคนดังนะฮะอ้าวเฮ้ย what the โอเคโอเค เฮ้เฮ้เฮ้ ได้เวลาอันสมควรแล้วสินะ
แก้แค้นพวก
นะ
เบส
ในเวลาอันสมควรแล้วที่จุดนี้
เบส ทุ
เล็งพี่กิฟเล็งพี่กิฟไปก่อนตัวแรก อ้วกก่อนได้เปรียบ เอาละครับเอาละครับผมเรียกว่าว่าล็อกครับโอ้ยดีครับนี่คือกับดักของผมฮะเนี่ยฮะเหยียบไม้ก็โดนครับโดนครับโดนหมดครับกับดักผมเองมืออาชีพต้องเล่นอย่างนี้ฮะจำไว้นะฮะ ใครอะใครอะเอ้ยคือคีเบตด้วย เอาละครับผมเปิดฉากยิงกันแล้วครับ ตัวนี้ครับโอ้โหกิบบุรีนะฮะบิง300ครับผมส่วน ที่ไม่ทราบนี่ก็ไม่รู้นะฮะ <coughs> โอเคฮะ โอ้โหตัวนี้ครับโอ้โห Charger ครับดักตรงหน้าแล้วโอ้โห Boomer โอ้โหผมเป็น Hunter Hunter <coughs> ต้อง ชอบในการเอายาลานิก้า ตอนนี้ผมต้องเล่นก่อนว่าพี่กิฟอยู่ไหน พี่กิฟเจอแล้ว พี่กิฟ เราพี่กิฟลงมาครับผมจะโดดไปเคโลโลเลยตอนนี้นะพี่กิฟครับโอ้โหเลยครับพี่กิฟเขาจะไปทางขวาครับ มิกกี้เขาจะไปช่วยเพื่อนไม่ช่วยครับผม
ไป standby standby
โอเคครับนี่ครับน้องอะไรครับโอ้เขาไปช่วยแล้วนะ
やらないか。やらないか。やらない。ゆらりゆらり揺れている男心ピンチ、かなりかなりやばいのさ。
หน่อย เบสซี่ปีกระจายขอเสียงหน่อย
พี่คนเนี้ย
นะ
ขอตูนหน่อยดิ
ตูดหันตูดหันตูดหันตูดโอเค
มีถั่วไหม
พี่หอยไหมพี่รันเปียวมีหอยไหม
เดี๋ยวตก
ขอตามโทษขอ
ไปแล้วชิว
เอ๊ร้องไห้ไปแล้วไปคนละทางก็ได้โอ้ย Charger เอา ทีหลังนะ สาบานว่าเดินคนละทางกับพี่ไปกับพี่ดีกว่าวะไม่เอาละเดินคนละทางไม่ไหว
อะไร
ได้ลาเป็นชีพกระทะเหล็กแล้ว ปั๊บ ไม่มีคีย์เบดกูงอน มึงตายซะ มึงอยู่ไหนตายหมด อุ้ย อุ้ยแหลกอะ เซิร์ฟไม่โคตรอย่างแหลกแต่ผมก็พยายามที่จะเล่นนะฮะ
ด้วย
เอ้ยได้แล้ว โอเคกิฟปุรีเดียวมากูรู้เลยต้องพี่กิฟ โหแหลกมาก กูตามวงผมแหลกนะ พี่กิฟอยู่ไหนครับ ไปช่วยพี่เขาว่ะ พี่รันเปียว ผมจะรอพี่เขาครับ
สองคนมานี่
ช่วยพี่รันก่อนพี่รันโดน hunter ข่มขืน เห็นไหมเสียงเห็นไหมเสียงกระหายเขามาเลยอ้าวพี่กิฟนี่ว่ะแปลว่าพี่กิฟเขาจะอะไรกันนะ เราควรที่จะไว้อะไรกับพวกเขา
Francis, use your first aid kit. Cover me.
ลาลาลาฮิวตัวเองสบายจุงเบย โอ้ไปแล้วกูลงละลงละ
There's our train.
เฮ้ยจ็อกกี้วะไอ เอลบีโอ้โหไฟแรงร้อนแรงมาก ปืนเนี่ยชอบปืนนี้สุดละ อาจจะ ด่านที่กูเคยตายประจำ เราเป็นอย่างเงี้ยฮะ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โหผมเล่นอย่างนี้ดีกว่ามันจะเล่นง่ายกว่าเยอะนะเนี่ยโอเคครับก็คือเราต้องระเบิดสะพานนี้นะครับเพื่อจะขึ้นไปนะครับซึ่งผม เอ้ยวิ่งไปเปิดเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเปิดเลย โอ้ระเบิดไปโกโก้คัน เดี๋ยวจากนี้เราต้อง โอ้ย ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งคัน
เบสรักเบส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 
อุ้ยฮัน โอ้ hunter วิ่งเอาไม่ใช่ พี่กิฟอยู่ไหนจ้า พี่กิฟอยู่ไหนเอ้ย
เบสด้วย ไม่เบสเพื่อนรักไม่อยาเบสตายนะเบส เบสเพื่อนรัก ไม่ ไม่น่าจากกูไปเร็วเลย
แล้วกูจะเป็นยังไงไหมวะ
ไอ้เบส ตายที่วัดไหน บอกหน่อย
วัดบางแก้ว
เออสุดอะ
พี่มันมีหลายบางอ่ะบางแสนบางล้านยังมีนะพี่ อุ้ยไม่โดนอ่ะไปลงช่วยเถอะอุ้ยแหลก
ผมช่วยแล้วผมช่วยแล้ว
พี่เพิ่งตายพี่ต้องอย่าให้เพื่อนช่วยตัวเองพี่ต้องไอ้นี่ต้องให้เพื่อนช่วยไหนไหม
คุ้มกันดีค่ะ
โอเคค่ะ อือหือตรงหน้ากูเลย ออกมาก็ได้ออกมาร้อนออกมาก่อน
Princess! Hey, man, that's not cool.
ปาบปาบอิมอู้จากไม้กระทะ กระทะนะเว้ยเชฟนะเว้ย ปาบปาบปาบ ปาบปาบ รู้จักแล้วจะหนาวเห็นไหมมึงรู้จักกูแล้วจะหนาว
จะ สนุก
เป็น ใครเป็นชัตเตอร์
โอ้ยโอ้ยสโมก ปล่อยข้าเถอะสโมกเราไม่ได้เวรกรรมอะไรกับท่าน
เน้น
ลาก่อน โลกอาแสนโหดร้าย เป็นการใจที่ระยำมากครับ
เลยดีโก
เลลิโก้คนนำคือ
ดังมีซอมบี้ลุมล้อมอยู่รอบกาย
<laughs> ที่อยากเล่นกับพี่กิฟเขาอะ เออ ซ้ายดีขวาร้าย ได้เวลาเริ่มแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาแก้แค้นแล้วสิ
24ลาลา พง
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้สึกผู้ชมถ้าย้อนเทปหลังผมไปรู้สึกก็จะได้ยินนะฮะ ตอนนี้โอ้โหคีเบส2คนโอ้โหนะครับผมจะเป็นนักพากย์นะฮะจุดนี้นะครับคุณแซดเกมเมอร์ไปรู้ช่างไหมครับวันนี้ครับผมจะตามพี่กิฟติดติดตุ่ๆเลยฮะตัวนี้ครับพี่กิฟครับผมโดน Charger นะครับ ล้มแล้วครับผมเข้ากับนอนเลยฮะจุดนี้นะ ปืนผมครับ อ้วกให้แม่งครับ โอ้พี่กิฟครับตัวนี้เขาจะได้รับน้ำเขียวๆนะฮะ เต็มตัวเลยครับนี่น้ำว่าอ้วกครับ นะฮะโอเคครับผมป้าบป้าบไม่เอาไม่เอาต้องติดตามพี่กิฟต์ครับ นะครับโอ้พี่กิฟต์นะฮะจุดๆนี้นะฮะไม่รู้ว่าพี่กิฟต์เขาอยู่ไหนแล้วครับผมหาอยู่หาไม่เจอนี่ครับเจอแล้วครับ พี่กิฟต์อ้าวเคยอีก3 วิครับโอเคครับพี่กิฟต์เขากำลังฮิวตัวครับผมพี่กิฟต์เขาตายเร็วมากครับผมเลือดเหลือก็ไปตีนะฮะตอนนี้ผมไป Charger ครับผมตอนนี้ก็ เฮ้ยปันไซปึ้งเอาใครก่อนได้เปรียบเอาใครวะอ๋อคนนี้ โอเคเนี่ยโอเคครับช่างมันครับตัวนี้ครับผมไวแล้วนะฮะ เอาแล้วครับ โอเคครับ เอาเลยครับเกิดมาหมดแล้วครับผมต้องกด30 วิเอ้ยผมได้เป็นแทงหรือเปล่าเออไม่ใช่นะฮะ โอเคครับพี่ไม่ใช่พี่ดิหรือว่า ZXO Z Gamer นะฮะกำลังสกิลให้พี่กิฟต์นะครับผมแฟนคลับเขาต้องให้คิวให้พี่กิฟต์อยู่แล้วฮะแฟนคลับพี่กิฟต์นะฮะ ขออภัยครับที่เชื่อนะฮะ Hunter ถุยคิดว่าเป็นแท้ง อ้าวเฮ้ย bug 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 ไม่เอานะลูก เมื่อกี้ bug เดินไม่ได้ เอาแล้ว เกิดแล้วครับเอาพี่กิฟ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  เอาพี่กิฟเอาพี่กิฟ ผมเป็น hunter ต้องเล่นกับพี่กิฟเท่านั้น ตอนนี้บอทกำลังร่วมตัวพี่กิฟอยู่ตอนนี้พี่กิฟโดนแล้วครับโดนล่ากแล้วครับ เล่นพี่กิฟเล่นพี่กิฟเล่นพี่กิฟอยู่ไหนไม่รู้พี่กิฟอยู่ไหนพี่กิฟอยู่ไหน เอาเฮ้ยเอาใครเนี่ยโอ้ยเอาใครไม่รู้กูยิงก่อนเออ พี่โซลากับครูไม่เล่น ทำไมอ่ะ โอ้ยโดน smoke ลิ้นพันเลยนะฮะ อ้าวโซลัน โดนพี่กิฟฆ่า เอาเลยครับตอนนี้ครับผมต้องเล็งพี่บิวไว้ฮะพี่บิวคือพี่กิฟนะฮะจุดนี้ อ้าว อ้าว what the fuck เซิร์ฟเวอร์เป็นปัญหา อะไรเนี่ย เน็ตเรามีปัญหาหรือว่าอะไรมีอันนี้ก็ตบนั่นแหละ
ขอขอบคุณโดย GAMERIG ที่มีเกมดีเกมแท้ราคาถูกให้เราซื้อกันมากมาย เช่น Steam Origin Uplay และเกมมิ่งเกียร์ต่างๆ สามารถจับจองได้ที่ www.gamerig.in.th และอย่าลืม คลิป Subscribe Channel ArtRockSword by Gamer ด้วยนะครับ